สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ มื้อนี้พามาชมรถสวยๆ รถหรูๆครับกับ MU-X ตัวใหม่ล่าสุดตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ได้นะคะแล้วก็เรายังมีสินเชื่อดีๆจากทางกรุงศรีออโต้มาบริการกันถึงที่งานแห่งนี้อนุมัติทราบผลภายในสิบห้านาทีเท่านั้นค่ะถ้าคุณเตรียมเอกสารมาครบแล้วก็พร้อมนะคะก็สามารถขอสินเชื่อกันได้เลย
นะครับ เบิ่งรอบนอกด้านนอกก่อนนะครับ นี่ด้านหน้า
ในช่วงนี้ในรอบนี้นะคะเรามีแขกพิเศษเป็นน้องออโต้นะคะ
ด้านฝั่งขวามือคนขับนะครับ อันนี้
เล่นได้นะคะลูกนะจับไหมจับน้องออโต้หน่อยแท็กหน่อยแท็กหน่อยไฮไฟ
ตัวท็อปนะครับ ล้อยี่สิบขอบล้อยี่สิบ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกับน้องออโต้พี่ให้รางวัลนะคะพี่มีของรางวัลให้ด้วย คุณแม่พามาไหน
เดี๋ยวพาเพื่อนๆเบิ่ง
คุณแม่พามาได้นะคะ น้องออโต้ของเรานะคะก็อยู่กันที่ค่ายของทางรถยนต์เนต้านะคะเนต้าวีค่ะ เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะคะเรียนเชิญทุกท่านมาเล่นกับน้องออโต้ได้ น้องออโต้นี่เขาจะมาเป็นรอบนะเขาไม่ได้มาประจำนะคะทำงานพาร์ทไทม์ <laughs> และเรียนเชิญค่ะถ่ายรูปกับน้องออโต้นะคะในบูธรถยนต์เนต้าวีนะคะ
ตัวนี้จะเป็นเบาะนะครับปรับไฟฟ้านะครับทั้งคู่เลยนะครับ
เรามีของรางวัลมอบให้ได้ถ่ายรูปกับน้องออโต้ไหมคะ
เรื่องยางนี่ก็ยางสปอร์ตครับโอ้สุดยอดครับ
ถ่ายรูปกับน้องออโต้ไหมมาเร็วถ่ายรูปกับออโต้เร็ว
ตัวนี้ก็คือ
เดี๋ยวพี่ให้นะคะมีของรางวัลให้นะคะเรียนเชิญได้เลย
ภายนอกนะครับสีสัน นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในครับ
เล่นได้ นะคะจับได้
อืม
นะคะโยกซ้ายโยกขวาโยกออโต้ตื่นหรือยังเราอ่ะเออ ตื่นหน่อยแล้วขยับหน่อยอ่า มาถ่ายรูปกับน้องออโต้มาเร็วลูกมาน้องเอลซ่ามาเร็วมาเร็วคุณแม่พามาได้นะคะคุณแม่พามาได้เดี๋ยวเอาของที่ระลึกมอบให้นะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ ไล่ไปด้านใน เป็น
มาเลยค่ะคุณแม่พามา
กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าออโต้ด้านคนขับ
มาเลยมาเลยสีมาเลยเร็ว เร็ว มาเลยค่ะถ่ายรูปกับน้องออโต้มีของที่ระลึกมอบให้นะคะ
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ครับมี Paddle Shift พร้อมครับ หน้าจอขนาด สิบ นิ้ว
เข้ามาได้เลยค่ะเข้ามาได้เลย
สวยๆครับ เกียร์ออโต้
มาเร็วมาข้างพี่มาเร็ว
ครับแอร์ออโต้ครับ
เอาตุ๊กตาเนี่ย อยากเอาตุ๊กตาให้เร็ว
เป็นเบาะหนังครับภายใน
น้องออโต้นะคะ
ดูแลรักษาง่ายครับ
ออโต้ยกซ้ายยกขวาเลยลูก
เกียร์
เดี๋ยวน้องจะมีข้างหลังนะคะมาเอลซ่า ไอ้พี่มีของให้พี่มีของตุ๊กตาให้เรียนเชิญนะคะเราก็อยู่กันที่บูธของรถยนต์เนต้าวีนะคะก็จะเป็นรถยนต์เนต้าวี
ครับ
Touchable Smart อี วีเป็นรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะคะขับเคลื่อน
เบาะ ใส่เกรดดีครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเข้ากับความต้องการของลูกค้าในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ
เบาะหนังเกรดคุณภาพ กว้างขวางครับโอ่โถง
เริ่มด้วยนะคะ Touch Design ก็คือการออกแบบให้เข้าถึงกับลูกค้าได้มากขึ้นนะคะทำแบบดีไซน์ด้านนอกนะคะก็จะมีเส้นสายรถเนี่ยเป็นลายของ
นั่งสบาย แต่ว่าเบาะหน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับ
Dolphin Streamline นะคะช่วยให้รถเนี่ยมีความคล่องตัวแล้วก็ปราดเปรียวนะคะเรียกได้ว่าเอาไปใช้งานกันเนี่ยขับกันได้แบบสบายนะคะ
ปรับเบาะกับ นั่งได้จริงนะครับ
อีกทั้งนะคะทางด้านในกันบ้างมาสัมผัสกันกับ
เจ็ดที่นั่ง
Touch Entertainment
รุ่นนี้อาจจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับรุ่นนี้
ภายในออกแบบภายใต้คอนเซ็ปต์ ไฮเทคมินิมอลนะคะเน้นความเรียบง่ายทันสมัยควบคุมด้วย Infotainment Screen นะคะซึ่งอยู่ตรงกลางขนาด สิบสี่ นิ้วด้วยกันก็
พับเบาะง่ายขึ้นง่าย
เรียกง่ายๆว่าเป็นหน้าจอ touch screen นะคะอยู่ที่ตรงกลางจะมีความบันเทิงต่างๆ
โอ้
ฟังก์ชันต่างๆ ที่คุณสามารถ setting แล้วก็ใช้งานกันได้ ไม่ได้มีอะไรให้ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ อย่างเช่นคุณลูกค้าที่ดูอยู่ทางด้านในนะคะเกี่ยวกับการใช้งานพวงมาลัยของเขานะคะเป็นแบบ
ตัวนี้จะเป็น ฝาท้ายไฟฟ้า
เอ่อเทคโนโลยีดีมากนะชอบมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับการขับขี่นะคะ พูดถึงพวงมาลัยแล้วก็จะเป็นแบบ Smart Light นะคะของ เนต้า วี ตัวนี้ ก็คือตัวเกียร์ของรถเนี่ย เขาจะเป็นก้านนะคะที่อยู่บริเวณหลังพวงมาลัยนะคะคอนโซลกลางเนี่ยเก็บของได้เยอะนะคะแล้วก็สีสันสดใสด้วยทั้ง
พับง่าย
สาม คันนะคะก็จะเป็นรุ่น เนต้า วี ของเราหมดเลย แต่คุณอาจจะสังเกตดูนะคะว่ารถยนต์ เนต้า วี ของงาน Auto Showcase เนี่ยที่เขามาโชว์กันนะคะ
เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุ
จะมีความโดดเด่นแตกต่างเพราะว่าเขามอบให้นะคะเป็นชุดแต่งรอบคันเลยมูลค่า
แฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ
หมื่นห้าพันบาทก็จะได้พวกสกงสเกิร์ตนะคะไป
สนใจสอบถามได้รายละเอียดนะครับ